วันนี้เนี่ยเราจะมีศิลปินมาร่วมพูดคุยในรายการเราพร้อมกับมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ เอ
เวทีนี้เรามอบให้กับเขาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
อ
อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนูนาก็ได้เกริ่นเวลาว่า
ค่ะ
เราจะมีนะคะน้องๆนะคะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คือจริงๆแล้วก็คือจบการศึกษามาแล้วแหละ แต่ว่ายังมีผลงานนู่นนี่นี่นะให้เรายังติดตามอยู่แล้วไปจนถึงการทำเพลงนะคะ ขึ้นมาแล้วก็รู้ไหมคะว่าศิลปินวงนี้ที่จะมาเยี่ยมรายการเราเนี่ยเขามีบอกเขาเรียกว่าเป็นคติประจำใจ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับแบบสโลแกนของของเขาเนี่ยว่ายังไง
อ่า แต่ว่าแค่ฟังชื่อวงก็น่าสนใจแล้วอะเดียฟังชื่อวง
น่าสนใจแต่สโลแกนยิ่งน่าสนใจกว่านะคะ
อ่ะนี่เลยบอกกันเลยดีกว่า G-Zhon Riders นะคะ นี่ชื่อเกาหลีปะล่ะ
ว้า ว ถูกต้อง แล้วสโลแกนของเขาเนี่ยเขาบอกว่าคิดเองแต่งเองเล่นเองอัดเอง
<laughs> เกาหลีปะล่ะ
mix เองสุดท้ายก็ฟังเองด้วย
เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนเดียเหมือนกันเล่นเองเจ็บเองเป็นอะไรเองจอจี้ค่ะ
ยังไงคะ เนี่ย
อันนั้นมันจีจ้า นี่ก็ไม่แก้ให้เลย
จะดู
ไม่ดันใช่ไหม
จะดูไม่คือจะดูว่าเราเป็นคนมีสติแบบครบหรือเปล่าวันนี้ไงเราก็เลยแบบลอง test ดูดิว่าโอ๊ยเราไม่รับจะดีไหมอะไรอย่างงี้
ครบ ครบสิคะแหมเล่นเองก็งั้นงั้นเปลี่ยนสโลแกนใหม่เล่นเองตบเอง
ดีค่ะ อ่ะนะวันนี้ค่ะเมื่อกี้เห็น Black Jack ก็มาทักทายกันแล้วนะ ยังไงสวัสดี Black Jack ด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่มารายงานตัวด่วนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีบทเพลงเพราะๆต่างๆ มากมายรวมจนถึงมินิคอนเสิร์ตนะคะ เมื่อกี้อย่างที่แบบเดียได้เอ่ยชื่อไปวง G Zhon Riders นะคะ มาเยี่ยมกับเราแน่ มาดูสิคะว่าเขาผลิตผลงานเอง แต่งเองฟังเองและสุดท้ายนะคะ พวกเราจะชอบด้วยกันเองหรือเปล่า ช่วงหน้ามาติดตามได้
ใช่
อืม
นี่เราจะไปกันแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ล่ะแต่รู้ว่าจะเต้นอะ
แล้วพูดอย่างกันนึกว่าจะไปแล้วตกใจหมดเลย นี่เมื่อกี้พี่นาบอกใช่ไหมคะว่าเขาเล่นเองทำอะไรเองสุดท้ายฟังเองแต่ว่าวันนี้พวกเขาไม่ต้องฟังกันเองอีกแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแฟนๆ Music Plazaa รวมถึงพวกเราด้วยนะคะ
อือฮึ
จะมาช่วยกันฟังด้วยนะคะ แล้วก็มาดูซิว่าผลงานเขาเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าใครชอบ่เนี่ยจะได้ติดตามกันต่อไป
ใช ก็อย่างที่บอกวันนี้ใครคนไหนที่ได้ดูได้ฟัง ถ้าเกิดว่าชอบก็ควรจะได้ติดตามกันเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่องทาง เอส เอ็ม เอส ไม่ค่อยมีไม่แค่แบบมาชมว่า อุ๊ยวีเจหน้าตาดีจังเลย อุ๊ยวีเจขำจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบยังสามารถมาส่งมาชมแบบว่าเนี่ยศิลปินที่เขามากันได้ด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะ
เออเออใช่ไหมศิลปินเยอะก็ต้องทำอะไรให้มันพิเศษพิเศษกันนิดนึงนะคะช่วงห่น้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำความรู้จักกับวงนี้ให้มากขึ้นนะคะ
ใช
ว่าเขาเป็นใครทำอะไรมาจากไหนนะ เดี๋ยวได้คุยกันแบบจุใจเลย
แมงวันบินแล้วด้วย
วอนบินกันแล้วอ่ะไหนๆก็วอนบินนะคะ ช่วงนี้มีมิวสิกวิดีโอมาฝากกัน
จัดไป
คิดถึงเมื่อไร จิตใจล่องลอยดังฝันไปถึงฟ้าไกล หากว่าตัวเธอนั้นจริงใจได้โปรดช่วยบอกให้ฉันรู้
Yeah. Yeah.
เสียงทะเลคลื่นลมดลใจ แสงดวงดาวที่ส่องรำไร ได้ยืนข้างเธอ อยู่ตรง
กลับมาแล้วค่ะ
เสียงดนตรีแผ่วๆไกลๆรักที่มีอยู่เต็มดวงใจ
แหมเพลงชิลๆสไตล์ฟังสบายๆแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ ช่วงนี้ช่วงที่สองมาเจอมาเจอมาทำความรู้จักนะคะ กับนี่เลยค่ะสำหรับวงที่มีชื่อว่า G-Zhon Rider
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต่ G-Zhon Rider ค่ะ หนูน่าอาจจะผิดคิวไปนิดนึง ขอแทรกด้วยขั้นขาวก่อนได้ไหมคะ
เออเราอุตส่าห์ส่งซิกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรนะคะ รายการสดนี่แหละคือเสน่ห์ของรายการสดนะคะ
เมื่อสักครู่ที่อาจจะผิดคิวไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ณ ตอนนี้ได้มาทำความรู้จักกันแน่ๆค่ะสำหรับวงนี้นะคะ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆแนะนำตัวเองกันเลยละกันนะคะสำหรับวง G-Zhon Riders เริ่มที่
อ่า แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมจอร์จ G-Zhon Riders ครับ
จอร์จพระเจ้าจอร์จ
ใช่ครับใช่
อ่าต่อมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝน G-Zhon Riders ค่ะ
อ่า
ฝนนะคะ
ตำแหน่งอะไรกันบ้างแนะนำเลยดีกว่า จอร์จทำมาตำแหน่งอะไรคะ
ก็ผมร้องนำครับ
ร้องนำ
แล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยครับ
อ่าร้องนำกับเล่นกีตาร์
กีตาร์ แล้วฝนล่ะคะ
ค่ะฝนก็ร้องนำเหมือนกันค่ะ
ร้องนำแล้วใครจะนำใครอะคะนำกันสองคนอย่างนี้
ผัดกันนำ
ผัดกันนำครับ
อ๋อโอเค อ่าคนนี้บ้าง ชื่อกับตำแหน่ง
ครับผมครับแฟดครับเล่นกีตาร์ครับ
แฟดนะคะ
แฟดเล่นกีตาร์อ่ะตบมือนี
ก็ยินดี่รู้จักทุกคนแต่ได้ยินมาว่าวงนี้จริงๆสมาชิกไม่ได้หมดอยู่แค่สามคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงๆมีกี่คนนะคะ
ที่จริงมีหกคนครับแต่ว่าอีก้สามคนติดภารกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
โอ อ๋อส่วนตัว
อืมเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้
จำเป็นจำเป็น
ภารกิจส่วนตัวไม่ใช่เหรอคะ
เอาไม่ใช่ครับ ภารกิจจำเป็นอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
จริงที่จริงอยากมากันทุกคนครับ
แล้วที่เหลือสามคนมีหน้าที่หรือมีชื่ออะไรบ้างนะคะ
อ่า
ก็ที่เหลือก็จะมีมือกลองชื่อเอ็มครับ
ค่ะ
มือเบสชื่อนุแล้วก็มือคีย์บอร์ดชื่อเอกครับ
อืม อ๋อ นะคะ ก็ได้รู้จักกันแน่ๆค่ะ
ประมาณ
ถ้าเกิดว่าไง ใครอาจจะแบบว่าอยากจะเห็นหน้ากันครบนะคะ เขาบอกว่าเข้าไปดูได้ใน Facebook ของ G-Zhon Rider ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะอา
อืม
G-Zhon Rider คะเราพูดถึงที่มาของวงนี้กันหน่อยว่ามีที่มาจากไหนมารวมตัวกันได้ยังไงค่ะ อ่าใครก่อน อ่าพี่จอร์จ
ก็
ร้องนำก่อน
เริ่มจาก พวกเราเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มขอนแก่นครับ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วที่คณะมีละครเวทีแล้วละครเวทีเนี่ยก็จะมีแบบฝ่ายต่างๆฝ่ายศิลป์ฝ่ายเสียงฝ่ายแสงฝ่ายนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วพวกเราเนี่ยก็สมัครเข้าฝ่ายดนตรีเพลงประกอบ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็แบบแต่งเพลงให้กับละครเวทีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบมีโอกาสได้รวมตัวกันมี
อืม
มาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังรวมวงกันทำเพลงกันอยู่ค่ะ
โอกาสได้แต่งเพลง ใช่
อ๋อ
นะคะแล้วเพลงที่ที่เราแต่งขึ้นมามันมีชื่อเพลงว่าอะไรอะคะ
เหรอคะ
เยอะมาก
จริงๆก็มีเยอะเยอะมากครับ
เยอะมาก เห็นบอกว่าได้ยินมาว่าเพลงที่แบบว่าทุกคนรู้จักเป็นอย่างนี้คือเพลงที่มีชื่อว่าเสียใจใช่ปะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ค่ะเพลง
อืม
เพลงชื่อว่าเสียใจค่ะ
ยังร้องได้อยู่ไหมคะสักท่อนฮุกนิดนึง
อ่าก็เสียใจทำไมเป็นอย่างนี้รักของเราเหมือนเดิมที่มีแต่ในวันนี้มันหายไปผิดหวังและหัวใจก็เจ็บช้ำไม่คิดเลยว่าเธอจะทำทำให้ฉันต้องเสียน้ำตามากมาย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณวง G-Zhon Riders มากอ่ะยังไม่จบเหรอ
ยังครับยัง
ยังค่ะยัง
ยังครับยัง
อ่ะเห
ไม่จบ
ยัง
รอคะ
นี่ขนาดเป็นแค่เพลงประกอบละครเวทีของมหาลัยนะคะ
เอ
ฟังแล้วแบบรู้สึกเลยว่าสามารถนำเพลงนี้มาออกอัลบั้มได้เลยนะคะเนี่ยเพราะจริงๆอืม
อ เออใช่ เออนี่ขอขอขอแทรกอีกนิดนึงนะคะขอกลับเข้ามาพูดถึงชื่อวงนิดนึงดีกว่า
อ่ะฮะ
G Zhon Rider อะไรคะ G Zhon Rider หมายความว่าอะไร
ฟังดูเกาหลีดีใช่
ใช่
เออ
ไหมคะ
ใช่
ซอนซอนเกาหลีอะไรอย่างงี้
G Zhon เออ
ตอนแรกจะ
คือความจริงเราตั้งชื่อวงนี้มาตั้งตั้งนานก่อนที่กระแสเกาหลีจะเข้ามาอีกนะคะ
โอ้
นี
ใช่ครับ
โหนี่เป็นผู้นำเลยเหรอ่คะเนี่ย
แล้วมันมีความหมายไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่จริง
หัวเราะเลยอ่ะหมายความว่าอะไรอ่ะ
คือ คือประมาณว่าตอนตอนตอนที่เราเข้ามาปีหนึ่ง
ค่ะ
เข้าเข้าชมรมเข้าเข้าฝ่ายดนตรีเพลงประกอบนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วแล้วทีนี้รุ่นพี่ก็ให้ตั้งชื่อวง
อืม
แล้วพวกเราก็แบบตันนะครับคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะตั้งชื่อวงอะไร
อ่ะฮะ
ก็พอดีแบบ
ค่ะ
มีแมงตัวหนึ่งครับ
เดินผ่านมานั่นไง
เดินผ่าน
แมงเกาหลีด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช
แมง่ แมงจีซอน
แมงเกาหลี
แมงจีซอน
เฮ้ยจีซอนสรังเฮโย
ใช่ อะไรประมาณนั้นครับ
เหรอคะแล้วแล้วมันหน้าตาแมลงคือเหมือนมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอเดินผ่านมาเฉย
ใช่ใช่
แมลงหน้าตาเป็นยังไงนะคะไม่รู้จักเลยอะค่ะไหนทำหน้าตาแมลงให้ดู
ๆเออ ทำได้ไหมคะ
อ๋อทำได้ครับทำได้
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงคะแมลง เออหนูชอบคุณจอซะแล้ว อันนะ
ค่ะสรุปก็คือ G-Zhon ก็คือเป็นภาษาอีสานนั่นเองค่ะ
ทำหน้าแมลง
อ๋อ
เป็นชื่อแมลงชนิดหนึ่ง
จริงๆภาษากลางจะเรียกว่าแมง
ใช่ค่ะ
กุจี
แมง แมงกระชอนหรือเปล่าครับผม
อ๋อแมงกะจอน
อ๋อแมงกะชอนเนี่ยถ้าพูดแมงกะชอนก็รู้จักตั้งแต่แรก
ไม่แน่ใจใช่ใช่ใช่
เอาเหรอรู้จักด้วย
แล้ว ใช่
เออกินบ่อยเลยสิ
แล้ว เออนิดนึงแล้วทำไมจะต้องไรเดอร์ G-Zhon ทำไมต้องไรเดอร์อะคะ
เออ มัน
นั่นน่ะสิครับ
อ้าว
คือถ้าให้เดาแมลงมันกำลังไรเดอร์อยู่หรือเปล่าคะ
คือตอนนั้น ได้ได้คำว่า G-Zhon มาแล้วก็แบบ เอาอะไรมาต่อดีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืมมันไม่จบ
คิดคิดอะไรไม่ออกก็เอาไรเดอร์นี่แหละเหมือนยอดมนุษย์ดีอะไรเงี้ยครับ
เออดีเนาะ
เป็นแมงจีซอนยอดมนุษย์
แมลงยอดมนุษย์
ใช่
เออแสดงว่าแมลงตัวนี้ประโยชน์มันเยอะใช่ไหมคะก็เหมือน
นะคะ
ใช่ครับ
วงของเรา
อื
ใช่ไหมนี่นี่ตบให้นะ
ใช่
ม
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs>
เขามีตกไปด้วยนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าก็ทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นการรวมตัวกันพร้อมๆกับได้ชื่อนี้ในการตั้งวงทั้งหมดใช้เวลามาในการแบบว่ารู้จักกันแล้วก็เริ่มทำงานกันกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็เรียนสี่ปีแล้วก็จบมาอีกสามปีเจ็ดเจ็ดครับ
ก็เป็นเจ็ดปี
โอ
อืมเจ็ดปีแล้ว
ก็นานกันอยู่นะคะเพราะแล้วช่วงที่จบมามีผลงานอะไรต่อไหมคะหรือว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน
ใช่ครับ ก็ช่วงแรกๆก็ต่างคนต่างแยกย้ายทำงานแล้วก็
อ่าฮะ
ค่ะ
แบบแบบมีช่วงหนึ่งแบบอารมณ์เปลี่ยว
อารมณ์เปลี่ยวค่ะ
แต่งเพลง
มันจะมี
ยังไงนะคะ
ศิลปินจะมีช่วงนี้นิดนึงของชีวิตใช่ไหม
ใช่แบบช่วง
จะมีแบบโอ๊ย
ช่วงช่วงนึกอะไรออกอะไรเงี้ยครับ
อ่
อ๋อ
ก็เลยแบบกลับมาทำเพลงอีกอะไรเงี้ย
า อื
ประมาณนั้นนะครับ
มแต่ว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็คือมีงานส่วนตัวของตัวเองแล้วใช่ไหมคะแล้วกลับมารวมตัวกันอีก
ใช่ครับต่าง ใช่ครับ
แล้วในการที่กลับมารวมตัวกันเนี่ยก็คือโทรตามนู่นนี่นั่นแล้วมานัดรวมพลกันถูกไหมคะแล้วครั้งแรกเลยค่ะที่บอกพูดถึงบอกว่าโครงการเนี่ยที่เราว่าเฮ้ยมันเกิดไอเดียขึ้นมาแล้วเพลงที่เราจะไปแนวทางที่ไปใครเป็นคนคิดคะว่าจะไปแนวทางนี้แหละ
ใช่ครับ ก็ จริงๆแล้วช่วยๆกันคิดอะครับ
อืมณตอนนี้คือวง
คือ
G Source Rider ไอ G Zhon Rider ใช่ไหมคะเป็นแนวเพลงอะไรอะคะ
อืม
คำถามนี้ตอบยากครับ
ตอบยากด้วยยัง
เออ
ฝนครับ
ไงคะ
คือเราเคยบัญญัติกันเองหรือว่าเคยคิดกันเองไหมว่าเอ๊ะแนวเพลงที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยรวมๆแล้วเราจะตั้งชื่อมันว่ามันเป็นแนวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป๊อปร็อก
ป๊อปร็อก
ป๊อปร็อก
อินดี้
ใช่ไหม
ด้วย
ก็แล้วแต่ใจเราที่เราต้องการอยากจะทำ
อืมก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมากลิ่นกลิ่นเป็นทางร็อกซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่า อ่าแต่ละคน ชอบเพลงคนละแนวกัน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะอย่างอย่างชอบชอบเพลงอะไรคะ
ผมชอบไปทาง hardcore metal อะไรพวกนี้
อ๋อ
<laughs> อย่างนั้นนะครับ
อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
แต่จอร์จจอร์จกับคนนี้เป็นแบบ
ซอฟ soft
ฟังสบาย
Easy listening
Easy
ๆอ่าใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
listening ครับ
แล้วอีกสามคนน่ะ
อ่าเอ็มเอ็มเป็นอินดี้ครับ
อ๋อเห
อ๋อ
มือกลองชอบอินดี้ส่วนมือเบสนี่จะเป็นพวกฟังก์หน่อยๆ
รอ ค่ะ
โอ้เขามีหลากหลายแนวเนาะ
แต่แต่มือบอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนี้แบบว่าทีเด็ด
ทำไมว้ายจริงเห
หมอลำ
หมอลำ
รอ
จริงๆครับ
เนี่ยน่าเอาวันเนี้ยมาเป็น
เออ
จริง
ตัวนำ <laughs> ล้อเล่น
แล้วก็เพิ่มนางไหสักสองคนจะไปดีดอยู่ข้างหน้า
เออ อย่าไปบอกเขาสิ
โอ้ยลืมอีกแล้วอาชีพเดิมนะคะ
เออ เออเออดีมากก็คือแสดงแต่ว่าสรุปแล้วคือรวมๆคือกลิ่นส่วนใหญ่จะมาแทวทางแนวป๊อปร็อกถูกไหม
อ่าครับมีจุดตรงกลางที่ว่ารวมกันได้พอดีเป็นป๊อปร็อกพอดีครับ
อื มก็คือมาเจอกันตรงนี้
ใช่ครับ
อืม
เออเออ
แล้วในการแต่งเพลงล่ะคะส่วนมากแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนที่แบบเสนอนี่แต่งเพลงมาให้หรือว่าแบบอุ้ยมีแบบไอเดียแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนคนไหนแต่งเพลงหรือเปล่า
ก็จะเป็นจอร์จ
ๆครับ
อ๋อ
ค่ะ
ก็
จอช
ก็เริ่มเริ่มจากส่วนใหญ่ก็เริ่มจากผมก่อนบ้างฝนก่อนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆก็ช่วยกันคิดนั่นแหละครับ
ค่ะแล้วทำนองก็เริ่มแบบมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ใส่ sound เข้าไป
ใช่
แล้วแล้วแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ที่เอามาจากการที่มาเอามาแต่งเพลงนี่คือเรามาคุยกันในวงหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเอาประสบการณ์ของใครเป็นส่วนตัวหยิบมาใส่เพลงหรือ
หยิบของเพื่อนมา
อ๋อสำหรับเรื่องแรงบันดาลใจนี่ก็แบบ เหมือนผมผมจะเป็นคนหาข้อมูลมาแล้วก็แบบ
อืม
ไปอ่านในเว็บบอร์ดบ้างอ่านในนู่นในนี่มาบ้างแล้วมา
ค่ะ
รวมๆกันอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือศึกษาหลายๆที่
แล้วก็แบบลองเขียนเขียน ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้โหแสดงว่า
บางทีก็แบบ feel อย่างเดียวเลยก็มี
อารมณ์ตัวเองล้วนๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแสดงว่าเคยอกหักด้วยสิคะเนี่ย
อารมณ์เปลี่ยวฮะ อ๋อเคยครับเคย
<laughs> ทุกคนเคยอกหักแม้ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นสวยๆอย่างเรายังเคยเลย
ถามถามได้ครับ
โอ้ยบ่อยไป นิดนึงทำไมวันนี้เราไม่เข้าข้างตัวเองสักวันได้ไหมอะคะ
เออ ไม่ได้เราหลงตัวเองคนอื่นจะได้มาหลงเราด้วย
เอออันนะ
อาถามนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าคือทำเพลงด้วยกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยถูกไหมอย่างนี้แสดงว่าโหตั้งแต่สมัยเรียนจนมาถึงอัลบั้มทำเพลงทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยแสดงว่าเพลงต้องต้องมีเป็นของตัวเองเยอะมากๆเลยสิคะ ประมาณเท่าไหร่พอพอจำได้ไหม
สิบ สิบกว่าเพลงสิบสี่เพลง
สิบ สิบสี่ครับเท่าที่นับดู
สิบสี่เพลงเลยนะคะ แล้วในสิบสี่เพลงอ่ะโดยส่วนตัวชอบเพลงไหนมากที่สุดคะ
อืม
ที่ที่วงชอบเล่นด้วยเอาเอาเอาทั้งหมดที่แบบทุกคนชอบอ่ะ มีไหม
ก็
หรือว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ
จริงๆแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน <laughs> ผมชอบผม
แล้วอย่างอย่างนี้ชอบเพลงอะไรอะคะ
หัวเราะชอบเสียงหัวเราะนะเออหัวเราะบ่อยๆชอบ
หัวเราะเยาะเราไงอ่ะ หัวเราะเยาะเราด้วย
ชอบบรรยากาศเป็นใจครับ
บรรยากาศเป็นใจมันเป็นเพลงสไตล์ไหนแนวไหนคะ
คือ ก็เนี่ยครับที่ที่ที่เปิดคลออยู่ใช่ใช่
ที่เปิดคลออยู่ใช่ไหมอ๋อชิล
ฟังชิล
ฟังชิลๆแบบทะเลอะไรเงี้ยครับสายลมแสงแดด ตาม feel อะไรเงี้ยครับ
ๆนี่เราร้องเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ๆบรรยากาศเป็นใจนี่เนื้อหาส่วนใหญ่ประมาณเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เหมือนกับว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนคู่รักกัน
ค่ะ อืม
เดินจับมือกันอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยฮะ
เอ้ยโรแมนติก
แล้วก็บอก บรรยากาศช่างช่างเป็นใจอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องบอกรักเธอแล้วอะไรเงี้ย
โอ้
อ๋อโอเค
ยนี่ประสบการณ์ตรงหรือเอาของคนอื่นมาคะ
เอาของ
ตรงหรือเปล่าคะ
เอาของคนอื่น
โอ้ยตายแล้ว
ไม่กล้านะคะ
นึกว่าของตัวเองจะได้สัมภาษณ์ให้ละเอียดซะหน่อย
อันนั้นก็จะเป็นความหมายประมาณนี้ไปแล้วอย่างฝนล่ะคะมีในสี่เพลงเนี่ยชอบเพลงไหนบ้างคะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่า
ฝนก็ต้องชอบเพลงเสียใจอะค่ะ ก็เพราะว่าเป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันแต่งตอนที่เพิ่งมาเริ่มรวมตัวรวมวงกันใหม่ๆเลยค่ะ
อื
ก็คือเหมือนกับเป็นเพลงที่ออกมาจากพวกเราจริงๆเลยเพลงแรกเลยอะค่ะ
ม อืมอันนะ
อืมอืม
ก็เพลงเสียใจเมื่อกี้ที่เขาร้องไป
ใช่ก็จะเป็นเพลงสไตล์ผู้หญิงด้วยเนาะฟังแบบว่าเออเศร้าๆนิดนึง
เศร้าๆนิดนึง
ใช่ตอนนั้นมีอารมณ์เศร้าอยู่ด้วยหรือเปล่าคะที่แบบว่าทำเพลงนี้กันขึ้นมา
ก็
อารมณ์กดดันครับ
อารมณ์กดดันที่ก็คือรุ่นพี่เขาบังคับให้ต้องเสร็จภายในคืนนี้
คือ คือคือรุ่นพี่เขา
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ภายในคืนนั้น
ให้เวลาทำเพลงวันเดียวเองเหรอ
จริงๆให้ให้หลายวันครับแต่ก่อน
ให้
แต่ไม่
แล้วแล้วชิว
หน้านั้น
ทำ
ก่อนหน้านั้นเพอเพอ
โอเค
นิสัยเหมือนกันเลยค่ะ
เจอร์อยู่ครับ เพอเจอร์
คือเขาเรียกว่าอะไรนะมามาปั่นเอาแบบว่าวินาทีสุดท้ายเอ่อ
ใช ดีค่ะเพลงจะได้ร้อนๆ
ใช่ ร้อนมากเลย
นะเออ
เออใช่แล้วค่ะ
ก็เพื่อนๆก็คงจะได้รู้จักกันบ้างไปแล้วแต่ว่านอกเหนือจากคำถามอื่นที่เราถามไปยังไงก็อย่าลืมนะส่ง เอส เอ็ม เอส มาถามกันได้น้องปลายคุณหลอดหรือจะเป็นน้องไอริสนะคะน้องเบลอะไรเงี้ยหรือคุณแฟรงค์เองที่ดูอยากจะทำความรู้จักกับวงนี้มากยิ่งขึ้นก็ สี่ แปด สอง ห้า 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 ส่งคำถามของคุณมาให้หนูนาหรือว่าเดียถามได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่านี่เห็นแบบว่าทำงานเพลงด้วยกันมาเจ็ดปีแล้ว มีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตหรือเป้าหมายอะไรบ้างไหมคะ ที่เราวางไว้แล้วก็มองไว้ว่าอุ้ยวงเราอยากเป็นอย่างนั้นให้ได้ ต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพวกเราทำเพลงมาก็คือต้องการให้มีคนฟังเพลงของเรา แล้วก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ถ้าก็จริงๆก็อยากไปเล่นตามที่ต่างๆก็ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปกันทุกที่อะครับ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วครับ
อืม
ครับพยายามเปิดเหมือนกับว่าหาแฟนคลับอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้มีเยอะไหมมีไหมโอเคเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้ใครใครเป็นคนบิวคะในการบิวแฟนคลับขึ้นมา
ก็เริ่มจากมือกลองครับมือกลองเป็นคนสร้างสร้างอ่ะหน้าเฟซหน้า
ค่ะ
Facebook
อ่าฮะ
อืม
ครับตอนนี้แฟนก็ประมาณเจ็ดร้อยแล้วมั้งครับ
มีแฟนเยอะจังเลยค่ะ
ไม่ใช่แฟนคลับค่
อ๋อแฟน
แฟน
ะ
คลับ
อ๋อครับ
โห
ก็แบบ
ใครเขาจะมีแฟนเยอะขนาดนั้น
ก็แบบเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับบังบังคับกดไลค์บ้างหรือว่า
ค่ะ อ๋อ
คนนั้นคนนี้กดไลค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากการรู้คนรู้จักเนี่ยแหละแล้วบังคับมันเข้าไป
ใช
ใช้งานมันเข้าไปค่ะลุงดูอยู่
่
<laughs> ตอนนี้กำลังใช้บางคนอ่ะนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของออนหรือว่าทุกคนในวงเนี่ยมีไหมคะที่แบบว่าเป็นใครสักคนในศิลปินในบ้านเราที่เป็นไอดอลที่แบบเราจะยึดถือเป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> สำหรับผมนะครับไอดอลก็คือพี่ตูนครับพี่ตูนบอดี้สแลม
พี่ตูนบอดี้สแลม
ใช่ใช่
อืม
อืม
ชอบเพลงอะไรเป็นพิเศษป่ะคะของพี่ตูน
จริงๆชอบแทบทั้งหมดเลยครับ
หรอ
ใช่ครับชอบมาก
อย่างนี้ถ้าถ้าเกิดเพลงที่พี่ตูนร้องกับสิริพรอำไพพงศ์ก็พอดีเลยดิคะครบที่หลาย ๆ คนชอบอยู่ในวง
มือกลองก็หมอลำด้วยเออ
เออ
ใช่
ใช่ไหม
มาออกออกจากจิตวิญญาณครับ
เพลงนี้ตอบโจทย์เลย
<laughs>
อาฝนบ้างฝนมีใครเป็นไอดอลคะ
ไอดอลเหรอคะก็ ก็ชอบ G-Zhon Riders ด้วยกันเองนี่แหละค่ะ
นี่อะตบมือหน่อยว่า
ชอบเพื่อนๆที่
เขาบอกว่าแต่งเองอัดเองทำเองฟังเองเชียร์กันเองด้วยนะคะ
เออ แต่เรามีบ้างไหมเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบนักร้องว่าแบบอุ้ยทำให้เราอุ้ยคนนี้แหละทำให้เรามีแรงบันดาลใจอยากจะทำเพลงที่ดีต่อไปอะไรเงี้ย
เออ อืมไดโนฟินหรือว่าพี่คิมหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะก็กำลังกำลังจะพูดเลยค่ะก็คงจะเป็นไดโนฟิน
อืมไดโนฟิน
ใช่ไหมทำไมถึงชอบไดเอนโดฟิ
นะ
เพราะว่าเสียงเพราะมีเอกลักษณ์ดีค่ะ
นคะ อืมฟังแล้วเราก็รู้เลยเนาะว่าเพลงนี้พี่ดาร้อง
ใช่ฟังฟังปุ๊บก็รู้เลยใช่ค่ะ
เออเออใช่ใช่
ตอนนี้ล่ะคะ
ครับผมชอบพี่เอกแบ็คเฮดนะครับมือกีตาร์ไอดอล
นี่คือเขาเป็นมือกีตาร์ไงเขาก็ต้องชอบใครที่เป็นมือกีตาร์ใช่ไหม
ครับ ครับ
นี้นี่เอง
ทำไมถึงชอบพี่เอกพี่เอกมีลีลาการเล่นเสียงกีตาร์แบบไม่เหมือนใครหรือว่าไงคะ
อ่า ใช่ครับเอกลักษณ์ของเสียงกีตาร์แล้วก็สำเนียงเวลาเล่นนะครับคือจะติดเป็น
เป็นเป็นออกสำเนียงอีสานหรือว่ายังไง
อันนั้นมันไม่ใช่
อ๋อเหรอเหรอกีตาร์ใช่ไหม
<laughs> ครับเป็นสำเนียงเป็นเป็นบลูหน่อยๆครับ
อืมคือเราจะรู้เลยว่าพอฟังแล้วแบบ ถ้าเกิดสมมุติเขาไปเล่นเพลงอื่นที่ไม่ใช่ของ
อ่า
Blackhead อย่างเงี้ยรู้ไหมว่าเป็นเขา
อ่าไม่รู้ครับ
อ้าว
แต่ถ้าถ้าเป็นเพลงใหม่ของ Blackhead ขึ้นมาปุ๊บฟังเฮ้ยน่าจะใช่อย่างเงี้ย
เพลงใหม่ของ Blackhead ก็ต้องเป็นเขาอะสิคะ
อ่าใช่ครับแบบไม่เคยฟังมาก่อนไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
สำเนียงสำเนียงจะมาก่อนเลย
อ่า
เออใช่
ครับ
นะ
ไหม
อ่ะถามถึงนะคะว่าในเมื่อถ้าเกิดมีการรวมตัวกันแล้วมีการบิวบอกว่าแฟนคลับขึ้นมากันแล้วแล้วเป็นมาอะไรยังไงคะถึงบอกว่าคืออันนี้คือส่งผลงานมาให้กับทางเราหรือว่าได้ดูรายการนี้หรือเปล่าถึงได้บอกว่าได้ได้มา
ครับผม
อ่าณ Music Plazaa เนี่ยคือคืออยากจะรู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆใช่ไหมที่เขาดูว่าเอ้ยพี่ๆกลุ่มเนี้ยเขาไม่ใช่แค่รวมตัวกันทำดนตรีตั้งแต่สมัยเรียนไม่ใช่มีความฝันว่าจะเป็นศิลปินแต่เขายังมีการเดินทางเข้ามาอย่างเช่นนี้ส่งคลิปดีๆเข้ามาในรายการ
ก็เริ่มจากดูดูรายการนะครับแล้วก็
อืม
เอ๊ะเออลองส่งเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันเป็น feel นี้เลยใช่ไหมคะเอ๊ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะ
เราเราก็แบบ
เอ๊ะ
มีผลงานอยู่อะไรเงี้ยลองลองลองดูครับ
อืม
อยากอยากจะแบบ เออถ้าถ้าได้มาคงคงดีอะไรเงี้ย
นะคะ
แล้วเราเคยเห็นศิลปินคนอื่นที่เขาที่เขามามาพูดคุยในรายการมาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คงยอด คงยอดเยี่ยม ใช่ครับก็ก็เคยดูบ้างครับ
นานไหมคะหลังจากที่ส่งส่งเป็นคลิปใช่ไหมคะหรือว่าส่งเป็น audio
ส่งเป็น audio ครับ
audio พร้อมๆกับประวัติโปรไฟล์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นานไหมคะกว่าที่แบบว่าส่งมาแล้วเพราะหนูนารู้ว่า ส่วนมากน้องๆดูรายการเนี่ยคิวในการส่งมานี่ยาวมากแต่ละคนก็พยายามขอคิวขอคิวว่ามามาขอแบบมาแชร์มาโชว์บ้างอะไรเงี้ยนานไหมคะกว่าจะได้
อืม
ก็ รอสักพักครับ
อืมเป็นเดือนไหมคะเดือนหนึ่ง
สักพัก ไม่ถึงครับไม่ถึง
โอ
อืมอืม
้
อืม
นี่ไงไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะเพราะทางรายการแบบว่าติดต่อไปบอกว่าให้มาให้มาโชว์ผลงานในรายการของเรา อ่า
เออ
ตอนแรกก็อึ้งอึ้งครับ <laughs> นึกนึกว่าโทรเพื่อนโทรมาหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อึ้ง ตอนแรกเอ๊ะ
เอ้านึกว่าเพื่อนน้องมาแกล้งอีก
อ้าว
ทำไมโปรดิวเซอร์ของเราเสียงเขากวนมากขนาดนั้นเลย
<laughs> งานเข้า
เขาโทรมาพูดว่าอะไรบ้างคะ
ไม่ใช่
อยากรู้จริงๆ อันนี้คืออยากฟังเพราะว่าไม่รู้ไงสมมติเราอยากรู้บ้างว่าเวลาสมมติว่าเราแบบมีคนที่กำลังมีผลงานแล้วอยากจะโชว์อ่ะแล้วเวลามีคนโทรมา
ใช่แล้วก็ส่ง audio อะไรไปแล้วโทรมา
เออเขาพูดว่าไงบ้างอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ฮัลโหลอะไรเงี้ย
ก็ ฮัลโหลครับก็เออขอสาย
ครับ
เสียงเหมือนมาก
คุณ คุณศิริวิทย์ครับ
อ๋อคุณศิริวิทย์
ก็
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เออพอดี พี่ชื่อพี่บ๊อบนะอะไรเงี้ย
เนี่ย
มาจากรายการอ่า Music Plazaa
อือ
พี่อยากจะติดต่อน้องไปออกรายการจะสนใจไหมอะไรเงี้ยครับ
เนี่ย
ผมก็อึ้ง
เออ
เสียงพี่ป๊อปจริงๆไม่ได้นุ่มขนาดนี้นะเนี่ยแอคโค
แล้วบอก แล้วตอบเขาไปว่าอะไร
หลอกปะเนี่ย
อ้าว แปลวกันเลยทีเดียว แล้วพี่บ๊อบตอบว่าไงคะ
อ๋อไม่ได้หลอกครับไม่ได้หลอกจริงๆจริงๆก็ก็คุยคุยกันแล้วก็อ๋อก็ตกลงกันมาตกลงว่าจะมาอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อ
เสียดายเพื่อนๆอีกสามคนเนาะไม่ได้มาด้วยกัน เพื่อนๆนี่คือเขาเขาอยู่กรุงเทพหรือเปล่าคะหรือว่าเขา
เขาอยู่ต่างจังหวัดครับพอดีติดธุระนิดนึงครับ
อืม
จริงๆเขาก็อยากจะมาเนี่ย
งั้นงั้นวันนี้ได้บอกเขาไว้ล่วงหน้าไหมว่าเนี่ยเราจะมาโชว์ในวันนี้แล้วเป็นรายการสดด้วยให้เขาติดตามดูด้วยอะไรเงี้ย
ธุระจำเป็น บอกครับบอก
บอกใช่ไหมคะบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วย
บอกทุกคนที่รู้จักครับ
นี่
โพสต์ไว้หน้า Facebook แฟนคลับเราเลย
เหรอ
ครับผม
เออดีมากๆเลยอ่ะ
อันนะ
เออนะคะอ่ะ
ต่อไปนี้ก็หวังว่านะคะว่าในอัลบั้มเนี้ยจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงอยากจะให้บอกว่าที่มีอยู่เนี่ยทั้งคุณจอแล้วก็ฝนนะคะแล้วก็นี่แบบเดี๋ยวมาโชว์กันนะคะว่าแล้วมาดูสิคะว่าน้องๆที่เขาดูรายการอยู่เนี่ยเขาจะชื่นชอบของเรามากน้อยแค่ไหนเล่นให้เต็มที่นะ
ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ดูมินิคอนเสิร์ตแล้วนะคะจาก
ครับ
G-Zhon Riders นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้เขาเนี่ยไปพักเรียกได้ว่าเตรียมตัวในการทำมินิคอนเสิร์ตนะคะกับมิวสิกวิดีโอดีๆสักสามเพลงก่อนค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ขอเพียงเธอได้รับมัน จะรักเธอไปจนถึงวันหมดลม หายใจ ได้ไหม
เมื่อกี้เพลงเพราะมากๆเลยนะคะสำหรับมินิคอนเสิร์ตของ
ใช่แล้ว G Zhon Rider
G-Zhon Riders โอ้โหเมื่อกี้ร้องไปสี่เพลง
สามเพลงค่ะ
สามหรือสี่
อ๋อสี่เหรอคะ
สี่ จูนเดี๋ยวขอจูนแป๊บหนึ่ง จูนจูนจูน
อ๋อจูจูจูไปไหนมาเนาะแล้วเพลงสุดท้ายหายไปไหนมา
มัวแต่นั่งจิ้มฟองสบู่อยู่ได้
อ๋อเหรอเล่นเป็นแมวไปได้เลยค่ะเออ
เออนะคะเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นกันไหมคะมาลองมินิคอนเสิร์ตที่
นะ
Music Plazaa ของเรา
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นแต่ก็ทำออกมาได้ดีนะร้องเพลงเพราะกันมากๆเลยนะคะนี่ขนาดมาไม่เต็มวงนะ
ดีดี นะ
สามคนอ่ะไหนๆก็มาเล่นที่นี่แล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คุยกับเพื่อนๆทางบ้านแล้วนะคะฝากผลงานกันเลย
ค่ะ จะให้ติดตามหรือในช่องทางไหนก็ฝากได้เลยค่ะ
ใช่ Facebook อะไรอย่างงี้
ก็ขอฝากผลงาน ที่ Facebook อะครับ
ค่ะ
อ่า ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลชจี
ค่ะ
แซด อาร์ เอส เอส ครับ
อื ม
G Z R S S
ใช่ครับ
แล้วก็ dot com
คือ
เอ๊ะทำไมมีมีไม่มั่นใจงั้นเอาไปว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจก็สามารถนะคะลิงก์ได้ค่ะมาที่ Facebook ของ music plaza at gmail dot com รับรองได้ค่ะถ้าเกิดว่า
ใช่
search หรือว่าอาจจะพิมพ์ผิดจำไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้ามาที่ลิงก์ของอันนี้ได้เองนะคะสำหรับ G-Zhon Rider ติดตามได้ใน Facebook Music Plazaa นะคะ
ใช่ถ้าใครหา Facebook เดียเจอก็จะเจอเหมือนกันแต่หาหายากกว่าของเขาอีกชื่อยาว
เหมือนกัน แต่ว่าอย่าหานะหาที่ไรมีคนเข้าไปโพสต์แบบพี่หนูนาทำไมวันนั้นขอเพลงไปไม่เปิด งานเข้าอีกอ่ะ
เออ ใช่นะคะอ่ะแล้วก็ฝากผลงานกันไปแล้วนะคะ
อือหือ
อย่างที่บอกว่าในที่เรามาเล่นโชว์ผลงานที่นี่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยส่งผลงานมาให้มาให้ทาง Music Plazaa ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพูดเชิญชวนคนอื่นด้วยนิดนึงเผื่อว่าเขามีผลงานเป็นของตัวเองแต่ว่าไม่กล้าเออไม่กล้าส่งมา
อือหือ นะเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆหน่อย
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆที่ทำเพลงเองนะครับก็ อย่าอายครับ
เออ
อย่าอายจริงๆด้านได้อายอดครับ
แบบพี่นี่ โอเคอะชัดเจน
อ่ะผลฝากบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรายการ Music Plazaa ก่อนนะคะที่
อืม
เอ่อเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้มาโชว์ผลงานให้ทุกๆคนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็ ทุกๆคนที่มีผลงานเป็นของตัวเองก็อย่าอายนะคะ ก็เอาออกมาโชว์ ก็อาจจะมีโอกาสได้ออกรายการ Music Plazaa เหมือนกับพวกเราก็ได้ค่ะ
เย้ อ่ะคนนี้บ้างไม่ค่อยได้พูดเลยฟังแต่สำเนียงกีตาร์อย่างเดียวฝากแบบให้บอกอะไรเพื่อนๆบ้างว่าให้โชว์ผลงานเหมือนกับเรานี่เลยอ่ะเอาไมค์ตัวนี้ขึ้นมาอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ เนี่ยสร้างเรื่องให้เขาอีกแล้วเห็นไหม <laughs> ลำบากเลย
ครับก็ถ้ามีผลงานก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ มาแชร์กันได้ที่รายการนี้ครับ Music Plazaa ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
สั้นๆได้ใจความนี่มาแชร์ at hotmail dot co dot th นะคะ
ใช่แล้ว
ฝากผลงานมาด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยไม่แน่นะคะ เข้าตาเจ้าของค่ายต่างๆนะคะอาจจะได้เป็นศิลปินดังในอนาคตก็ได
อือฮึ ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ทำความฝันให้เป็นจริงยังไม่ได้ไปโผล่ค่ายไหนแต่ว่าผลงานของคุณเก็บไว้นะคะมันก็แบบว่าอาจจะแบบไม่มีใครได้ชื่นชมเอามาให้เราได้ชื่นชมบ้างนะคะ
้ อ่า เดี๋ยวมันเน่า ถูกต้อง
อ่า
อ่าเป็นธรรมเนียมมา
ธรรมเนียมของรายการ Music และ Plazaa เรา
ถูกต้อง มาที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ จะต้องมีเพลงให้กับรายการ Music Plazaa ด้วยเตรียมกันมาหรื่อเปล่าคะ
ใช
เตรียมมาครับเตรียมมา
แหม
อ่า
แสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวจริงของรายการเราแล้วคะเนี่ย
ใช่แล้วอ่าถ้าเกิดว่าเตรียมมานะคะ
อืม
เดี๋ยวเราอยู่เต้นไปกับเขาเลยดีไหม
ดีค่ะเดี๋ยวยังไงน้องๆวันนี้อาจจะรู้สึกบอกว่าอุ้ยพี่เดียพี่หนูนาไม่ทักทายยังไงก็อย่าน้อยอย่าน้อยใจไปแล้วกันนะคะยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาทักทายกันใหม่แล้วกัน
ทักทายแล้วก็อ่านหมดทุก เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าป้าเดียไม่อ่านนะป้าเดียอ่านนะคะอ่านหมด
ใช่ อ่านที่แต่ว่าไม่มีโอกาสและไม่มีเวลาแซวแค่นั้นเองเออ
ใช่ถูกต้องค่ะเก็บยกยอดไว้วันอื่นเดี๋ยวมาแซวทีหลังส่วนวันนี้เดี๋ยวต้องให้วง
อืม
G G-Zhon Riders นะคะร้องเพลงให้กับ Music Plazaa ด้วยอ่าพร้อมหรือยังคะ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ามากันเลย
ก็ยังจะรอที่เดิมตรงนี้ Music Plazaa ที่นี้ไม่ห่างไกล จากนี้ไปขอเพียงมีเธอเก็บเอาไว้ ในหัวใจ มันยังมีแค่เธออยู่มันยังคิดถึงเธออยู่ Music Plazaa
ขอบคุณมากครับ